ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ คุณหมอแกไปเชียงรายมาครับ
มา
แล้วก็ไปกินร้านอาหารร้านหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็มาบอกผม ซึ่งผมก็ไปเชียงรายอีกแต่ว่าไม่ได้ไปวีคเดียวกัน บอก
ครับ
อ่าต้องไปกินร้านนี้ต้องไปกินร้านนี้
อร่อย
บอกอร่อยอย่างง้นอย่างนี้ ผมก็โอ้บ้าอร่อยอะไร ผมก็ปักหมุดตามเขาที่ไปท่านผู้ชม
อ่า
ผมขับรถไปตลอดทางที่ผมขับไป
ครับ
ผมนั่งกลด่าอ้อไปตลอดทาง
ว่า
ว่า ร้านอะไรมันอยู่ไกลขนาดนี้หนึ่งไกลมากสองมันอยู่ในป่า
ไกลมาก อยู่ในป่า
โอ้โห
และที่สำคัญที่สุดไฟฟ้าก็ไม่มี
โอ้ตายแล้ว
ไม่มี
มันใช้พลังงานแสงอาทิตย์
โอ้ตายตายตาย
ใช่
แล้วผมไปถึงไปถึงพอทุกคนลงไปที่ร้านเสร็จทุกคนก็
โอ้ตุ๊ปัดตุ๊เป๋แล้วอ่ะ
เออตุ
เอารถ
ไก่
บัตุเป๋
เอารถ
ลงไปแล้วสั่งอาหารแล้วก็แบบว่า เออเอา
อะไรก็เหอะสั่งมาเลย
มาแล้ว มาแล้วไง
มาแล้ว
แล้วก็โมโห
อืม
แล้วก็บอกกินกินเถอะแล้วก็กลับ
อ่ะพอกินเสร็จปั๊บ
มันไม่ใช่กินเสร็จปั๊บดิแค่เมนูแรกจานแรกที่เข้าปาก ผมเรียกเจ้าของร้านมาเลย
ครับ
หนู ฉันจะทำไม่กินถือว่าผิด
ครับ
ไม่กินถือว่าผิด
ผิด
ไม่กิน
ให้เธอ
อยู่ต่างจังหวัด
ถือว่าผิด
มันอร่อยขนาดนั้นท่านผู้ชมอยู่ในป่าจริงถ้าท่านถ้าท่านเจอร้านนี้จะอยู่ในป่าจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้
โอ้โห
ถ้าท่านไปจังหวัดเชียงราย
ครับผม
และท่านได้มีโอกาสชอบเข้าป่าล่าสัตว์
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
แบบนี้ไม่ถึงขนาดนั้น
ปักหมุดได้ปักหมุด
บรรยากาศเท่านี้
อ่า
ได้ไปได้ควรไป
ปักหมุดไปได้ไปได้จริงๆ แต่ท่านผู้ชมถ้าไปถึงเชียงรายแล้วไม่ไปร้านนี้ ถือว่าผิด
ไร่รื่นรมคาเฟ่จังหวัดเชียงรายครับมาไม่ยากนะครับพอคุณลงจากเครื่องบินจะมีรถมารับที่สนามบินเชียงรายเลยครับจากนั้นเดินทางอีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็จะถึงไร่รื่นรมแล้วครับ ถ้าใครอยากจะขับรถไปเที่ยวเองก็ปักหมุดแล้วก็พิมพ์ชื่อว่าไร่รื่นรมได้เลยนะครับ ไอเดียที่จะทำไร่รื่นรมเนี่ยนะครับเริ่มมาจากคุณสิริวิมลกิตตพานิชครับหรือคุณแอปเปิล เธอมีแนวคิดครับที่จะทำสิ่งดีๆสิ่งที่ยั่งยืนกลับคืนสู่เพื่อนมนุษย์ให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับความสุข ความรื่นรมของชีวิตที่แท้จริงที่ไร่นะครับจึงมีทั้งวิวแบบสวยสวยมากบรรยากาศดีมากอากาศบริสุทธิ์เย็นสบายที่พักนะครับก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติอาหารเนี่ยอร่อยเลยนะครับจากพืชผักออร์แกนิกที่ปลูกเองครับ วัตถุดิบเกษตรอินทรีย์จากไร่และก็ยังมีของชุมชนเครือข่ายซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นของดีในท้องถิ่นนะครับที่สามารถนำมาสร้างสรรค์เมนูได้หลากหลายเลยครับทั้งอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่ที่ดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจ ที่นี่นะครับมีเมนูน่าทานทั้งนั้นเลยครับทั้งสลัดเคลเห็ดย่าง ยำเคล ข้าวยำไร่ทุ่งสูตรไร่รื่นรม แต่ถ้ามาที่นี่แล้วคุณไม่กินสลัดผักย่างน้ำสลัดข้าวคั่ว ถือว่าผิด เคล็ดลับของเมนูนี้นะครับอยู่ที่ใช้ผักออร์แกนิกตามฤดูกาลครับ จะมีความหลากหลายได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งสีสันที่สวยงาม แล้วก็ได้รสชาติที่อร่อยที่สุดในช่วงเวลานั้นนำมาผัดกับเนยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมความฉ่ำน้ำสลัดข้าวคั่วเนี่ยเขาจะช่วยชูรสชูกลิ่นให้น่าทาน รับรองจานนี้แหละเด็ดครับ ไร่รื่นรมย์คาเฟ่จังหวัดเชียงรายนะครับ ร้านอาหารนะครับ เปิด แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ แต่ว่าวันนี้จากเชียงรายมาอยู่กรุงเทพเลยครับ
นี่เลยนะครับ
และที่สำคัญ ของมาเองไม่ได้
คุณเปิ้ลคุณเปิ้ล
อ่าคุณเปิ้ลเจ้าของร้านใจดีมานั่งอยู่ตรงนี้เลย
เอ
ครั้บ
ครับสวัสดี
เอ้คุณ
เปิ้ลสวัสดีครับ
ครับ
ป้าง
กล้องอย่าเพิ่งตัดกลับมาที่ผมนะครับนะผู้หญิงที่ยังพนมมืออยู่นั่นนะชื่อเปิ้ลแล้วผมบอกเลยว่าเธอเผชิญกับชีวิตมากมายหลายหลากกว่าจะสร้างไร่นี้สำเร็จเธอต่อสู้จริงนะท่านผู้ชมทั้งผู้คนสถานที่ภูมิอากาศและทุกอย่าง
ครับ เก่งมาก
แต่ความต่อสู้ทั้งหมดเนี่ย อาหารคำแรกกล้องตัดกลับบ้างก็ได้นะครับ
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็น
คุณอย่าโมโห
ใจเย็นนะ
คุณบอกให้เขาอยู่นู่น
แต่ความพยายามทุ่มเททั้งหมดท่านเชื่อไหมผมไปแล้วผมกินจานแรกและทั้งหมดที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนี้ผมสาบานได้ ไม่มีอันไหนที่ผมไม่สั่ง
โอ
ผมกิ้นจานแรกเสร็จผมสั่งจานที่สองสั่งจานที่สองผมเรียกมาไม่ใช่เขานะเรียกเด็กมาบอกว่ามีอะไรอีกอร่อยอีกเขาบอกอร่อยทั้งนั้นครับอร่อยทั้งนั้นเอามาทั้งหมด
โอ้โห
ผมกินอย่างนั้นจริงๆแล้วมันอร่อยจริงๆท่านผู้ชม มันเป็นความน่าภูมิใจของคนคนหนึ่งซึ่งตั้งใจเอางานในพื้นที่
ครับ
ผักพืชทั้งหมดในพื้นที่แล้วเอามาทำไอ้ความตั้งใจแบบนี้สำคัญ
ครับ
ท่านเคยไปไหนไหมแล้วมันไกลขนาดนั้นแล้วมันบอกกับใจตัวเองว่าตอนที่มันไปถึงแล้วบอก ทานโทษนะครับจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว
ใช่
ไม่มีวันมาเพราะมันไกลมากมันไกลแต่ท่านเชื่อไหมพอผมกินเสร็จผมพูดกับเธอว่า
ครับ
แล้วอาจจะมาอีกนะลูกแล้วผมไปเชียงรายผมก็จะหาโอกาสไปหาเขาอีก
อืม โอ้
ไม่ได้พูดเล่นไม่ใช่แกไม่ใช่
นะฮะเขาเขา
ไม่ใช่
แก
เขา
ไม่ใช่คือผมจะบอกว่าไปไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ อ๋อไปดูโอเคโอเค
อ๋อไปด้วยได้ไหม อืม
ลองดูครับ
ครับผม
จริงๆนะเปิดก็แปดโมงเช้าปิดก็หกโมงเย็น
ใช่ครับ
ครับผม
ไปตอนไหนก็ได้อร่อยหมดสบายหมด
ไปเรียนปลูกผักก็ได้นะที่นี่เขามี
มาอยู่กับธรรมชาติอาหารอร่อยช่วยๆกัน
โอ้ยมีอีกเยอะ ลูกหลานผมชอบมากเพราะมันมีไอ้ที่ให้ปีนป่ายด้วยอุ้ย
ใช่แล้วมีสะพงสะพานนี่โอ้โห
หลานผมเกือบตกมาตายนะเออ
ไม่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 ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
อ๋อปลอดภัยเหรออ๋อปลอดภัย สนุกครับไปที่นั่นก็ขอบอกไว้นิดหนึ่งนะครับไปเชียงรายอย่าลืมไร่
ปลอดภัย
รื่นรมครับผม
รื่นรม ฝากไว้ด้วยพักตรงนี้สักครู่พักเสียงน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย